ตอนนี้พัฒนามาหลาย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
พี่เจ้าเฮ็ดจั่งใดนกเจ้าคือบินไกล
หือ
เฮ็ดจั่งใดนกเจ้าคือบินไกล ฮอดลงฟ้าพู้นเดะนี่
บ่ อยู่เลย
แม่นบ่
อ๋อ
ว่าไกลแท้
ข้อยบ่ไปวงฟ้า
จั่งว่า
เก็บของก่อนจั่งไปใจเย็นๆ
ว่าไกลอีหลีเดะโคตรไกลเลยอะนกเจ้าอะ
อยากได้ยกได้คิด
นั่นแหละนกของแท้
โอ้โห
เดี๋ยวก็บิน
แม่น
ตัดปืน
เดี๋ยวก็บินแบบถาวร
ว่านะ อ๋อมันลงมาแล้ววะ
ไปลงไปนะ
โตบ่
มาไปไว้มา มาแม่นี่มาแม่นี่มาแม่นี่
สองคนสองคนเดี๋ยวมา
มันเจ็บนักแล้วบักเขียวนั่นน่ะ ไอ้เขียวมันเลือดนักสู้ น้ำมา น้ำมันพี่ บ้านเฮามันแรง
แจกไว้นี่
เอ๊ะแต่เปิด
โอ้โหโอ้โห
<coughs> ข้อยว่าไอ้บุ่มนะเมื่อกี้นี่แหละน้ำหลังข้อยว่า เออขอเรียนนะเจ้านะ
เอาก็ไปอยู่พุ่นอีกบาดนี่ก็แล่นมาหาแกนี่ไปยิงกันอยู่แกพุ่นอีกบาดนี้เอ้าตาย
แลกเรียนไป
อ๋อมันตายสองเลย
ไปไปไป จะเกิดจะเกิดแม่ คิดพลิกชีวิตเปลี่ยนเลยว่ะ ยังมีอยู่นะข้างล่าง
เจ็บแฮงเลยพี่ว่า
อย่ามันดีดมาด้วยนะ
ฮะ ไปแล้วพี่ข้อยยิงว่านี่เจ็บแฮงเพราะว่าบ่กลับมาดอก
บ่กล้ามาหรอกวะ
แต่ว่าจักหน่อยบ่แน่
เออสองพวงสวย
โอ้มันเจ็บสีเข้าแล้วแม่พี่
ไปเถอะนะ ลุยดากมันเอา เต็มอยู่ที่แถวนี้
มีคนเอาหรือเปล่าสองพวง
นี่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 
เอาดอกพี่ต้องข่อยเอามาหน่อย
อยู่ใช้อยู่ใช้คนอยู่ใช้
เฮ้ยมันดีดมาแล้วมันดีดมาแล้วมันดีดมาแล้ว
ดีด ดีดมาแล้วมันดีดมาแล้ว
<laughs> เจ้าคิดแนวมาเนาะเจ้า ผมคิดเพิ่นสิมาเก็บแล้วนั่นน่ะ
แต่ว่าพี่
ฮะ
โอ้ค่าแรงดีอยู่
ทางนั้นถือระเบิดบ่หรือว่าจั่งใด อย่าดีดไปเอามันเฮ้ยเพิ่นว่า
เออ
ดีดมาเบิด
ขึ้นหัน ยืนเก็บสบายเด้อเด้ว่าได้เนาะ
อืม ยิงแขวแกแคกเขาเฮ็ด
สุกแน่สุกแน่บ่เลยพี่
<laughs>
<laughs>
สูตรพ่อใหญ่ดาเด้อหั่น <laughs>
พี่ทั้งบ้านก็มีอีกเด้อทั้งบ้านไอ้สองชั้นเฮาแล่นไกลมานี่พี่สองเฟือง
ไส สองพวงบ่โอ้คิดว่าคนเฮ็ด
แม่นครับ สองเฟืองสองเฟือง
โอ้
เออเอาแล้วยิงปืนลูด
คน คนไปแล่นแล้วบัดนี้
ตาเปิดไมค์นะตา เอ๊ะมักอย่างนั้นนะ มีแล้ว
พู้นแหล้วยามเพิ่นบ่มียาพู้นแหล้วเพิ่นจั่งสิเปิด
แม่นบ่
กับตอนล้มเท่านั้น
ต่างว่าแท้
มีโต๊ะมีโต๊ะ
นานนั่น
ฉันเห็นบ่ฮะ
เห็นอยู่เห็นอยู่มันไหนมันไหน
เต้น
เอายิงอยู่ฟังน่ะ
ตายแล้ว ไปไว้ไปไว้
โอ้โห
อ๋อโอ้ยเอาให้โอกาสได้
โอ้ตกใจอย่างเฮียงละข่อย
ตายแล้ว
มันร้อนได้ไหม คือมันเข้าทางหลังข่อยมันคือเมื่อกี้นี่
มองไปแบบข้างหลัง
มีโตขี่รถมีโตขี่รถ
โอ้มันขี่รถมาแล้วขี่รถมาแล้ว ขี่รถหนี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  ซุบซุบ
จุดชุบตั้งแต่ว่า
ทางสนามยิงเป้าพุ่นน่ะ
โอ้บีบเกตเกตมาวะ
น้ำมันไม่พี่
สวรรค์เซโนสวรรค์เซโนบ่
ไม่ใช่หรอก
บีบแล้วนะบีบกินนั่นรองพวง เอ้าบีบอยู่ค่อยนะเป็นยังไง
บ่เห็นเลย
ก็ว่ามันบีบอยู่บ้านข้างล่างแม่น
นิดหน่อย
มีไผจะเอาเก็บเสียงบ่
ข้างล่าง
ได้อยู่ครับ ขึ้นไปเลย
เอาปลายสามมาแลกข้อยเด้อข้อยบ่มีปลายปืนเด้
โอ้ย <coughs> ต่อแหน่ได้บ่ ปลายสองซะ
เบอร์นี้เอาแล้วปลายสองนั่นละมาให้ข้อยนะ
มาเอาติล่ะ
เบอร์นี้เก็บไปแล้ว เบอร์อิหยัง
เป็นหยังมาเอาก็ได้เบอร์ ปลายสองข่อย
โอ้เจ้าบ่ต้องใส่หรอกพี่เจ้ายิ่งแม่นเจ้ายิ่งแม่นปานนั้นเจ้าบ่ต้องใส่ดอกเก็บเสียงน่ะ
เอายามาแลกมา
อยู่
บ่มียาจัก
มี คนหั่นนะ ต้นหน้านะต้นหน้านะ
หือ
คนยิงกันอยู่
แป๊บหนึ่ง
ยานี่ก็บ่มีกันแล่นมาไปสี่กล่อง
คน มันยิงกันอยู่นี่
บ่มียาจักกล่องเลยจะเข้าไปปึ๊ดท่าข่อยนะ
มา
อย่างยา
ต้องไป
แล้วเว้ย
มียาคืออึดแท้
บ่มียาสักกล่องเลยนี่
นี่ไปสามถึงบ้านเนี่ยครับไปสาม
จับมาฝากแหน่
เก็บแล้วเก็บแล้ว
รอบหนึง
สวยพี่
โอ้ชุบกันได้เว้ย
คันว่าล้มนั่นก็ข่อยอยากแล่นใส่โลดได้ข่อยอะ
มองตู้ชุบ มองตู้ชุบมันล้มตัวหนึง
แล่นไปซ้ำเติมมันติ
ยิงไว้ตะปึ๊ดยิงไว้
มันแล่นไปหาทางนั่นแหละตัวหนึงอ้อมหลังมันเลยตัวหนึง อยู่หมองเครื่องดีดก็มีเด้อ อยู่หมองเครื่องดีดก็มีข้างโกดังนี่ก็มีเด้อพ่อใหญ่นะ
ขึ้นไปนำขึ้นบ่
บ่โกดังนี่ตัวนั้นอยู่
โอ้สองตัว
สามสี่คนพู้นแหล้ว
สองตัว
ห่าเอ้ย VSS
มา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 
อยู่อันข้างบนน่ะหมองเครื่องดีด
มันสิรัดวงเขาได้บัดพี่
เก่าได้สิลัดวงมา
โอ้ยเจ็บหนักเว้ย
ดีดมา ดีดจั่งใดวะ
ตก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 หนึ่งตกหนึ่ง
ใส่เบีย
บ่เห็นดอก
แตกแตกแตก
มันดีดไปแล้วบ่แม่น
แตกแล้วบ่พี่
แตกแตก
แตกนอกหรือแตกใน
เด้ๆๆๆ
ใส่เบีย พอไว้จักโป่งให้เบียง
เปิดแตกสามไว้เบิ่ง
นี่ ตัวนี้คือตายวะ ลูกกองตายเลย เอาแม่เอาแม่อยู่เขื่อนนะ
ยังมีอยู่บ่น่ะ
เอา ในเขื่อน
โอ้เขาบ่อยู่เด้อเขาบ่มียา
เอายานี่มาเอานี่กล่อง11กล่อง
โอ้เจ้ามาแต่ไส
นี่กล่องชก
มันหนีแล้วบ่แม่นบ่
ยัง อยู่ในเขื่อน เอายา
มันดาวแล้ว
ยังมันยิงกันอยู่สองตีพุ่น
คือบ่เข้าวงก่อน
ไปไปไป
เริ่มแห้งแล้วเด้จะเบิ่งวงไหม
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เก็บเสียงตอนใดวะโอ้ มีขาตั้งตัวนี้
โอ้เลือไข่
Heading to supply point.
อืมหัวมึงมีตัวเบีย
อืม
แทงนู่น ทางมาเดียวเบีย อืม ไปทางบนเบีย
เจ้าเฮ็ดหยังนั่นน่ะรีบรอรีบรออยู่
หัวมึงมีตัวเบีย
ครับครับครับ
เรื่องบ่รู้ว่าเรื่องแต่ว่าบ้านเดียวนี่แหละข้อยว่า
เข้าวงก่อนก็ได้พี่
มันเป็นแดงๆนี่ไหม
มันบั๊กมันบั๊ก อือไปแล้วรถบรรทุกไปแล้ว แตกรถบรรทุก เรียบร้อย โอ๊ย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 
เหยียบตายว่ะพี่ข่อย
เหยียบแล้วข่อยก็ได้ มันอยู่ในไสวะในป้อมแน่ๆเลยนี่
เห็นบ่พี่มันแล่นขึ้นโน่นพี่
บ่เห็น
หลังหลังหลัง โอ้ยแม่งเว้ย ของโคตรฟูเลยเอาแม่งปักฮานี่ แล่นถือตีนเห็นเนาะยังอีกบักหนึ่งเด้อข้างๆปั๊มเนี่ย เหรียญอยู่กล่องศพค่อย ยากะ10กล่อง
เดี๋ยวมันก็ออกมา
ตันไอ้วอไปชุบเลยพ่อใหญ่นี่
โอ้ตายลง
ไอ้ตัวนี้มันก็สิเอาแต่เฮาเว้ย ไอ้ป้อมนี่ ยาก็ยังบ่มีอยู่แหม โอ้โอ้โอ้ มันอยู่ไหนโอ้ผมนะ
เอา
มาตะปึ๊ดตะปึ๊ด ตั้งเลยมันอยู่ทางพีก็มีเด้อ
อืมมีจังได๋ครับ
อ้าวบ่ถึง ไอ้บุ้มไอ้บุ้ม
ครับ
มีเหรียญบ่
บ่เห็นหยังเลยพี่
มีเหรียญบ่ มีเหรียญก็ได้
พี่เฮ็ดจังได๋ผมก็สิเกิดตัวนี้
บ่ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง มาแล้ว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  มันอยู่บ้านชุบบ้านชุบ อยู่โฮมกันไว้อยู่โฮมกันไว้
ผมต้องการกล่องยา
บอกอ๋อ
ผมต้องการกล่องยา
M79 นึง
ตายก่อนเจ้าของนะพี่ข้อยว่านี่
เจ้าอย่าว่าจังซ่า
แต่เบิ่งรถบ่เสียข่อย
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว เล็งเล็งเล็ง เล็งเล็ง กดค้างไว้ กดค้างไว้
โอ้มึงกับกูล่ะงานนี่มา ใช่พี่
พูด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  หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่างยิงออกหน้าต่างเลยยิงออกเลย นั่นแหละ ยิงแล้ว เล็ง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  เจ้าอย่าออกไปมันหลาย เจ้าอย่าออกไป สวยสวยสวย